ถ้าเราพูดถึงเทคโนโลยีของญี่ปุ่น เราต่างก็จะรู้กันดีว่าญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างมาก เพราะถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงที่ผ่านมา เราก็พูดได้เลยว่าเทคโนโลยีของญี่ปุ่นอยู่ในระดับต้นๆของเอเชียเรา จนมาถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราจะมาพูดถึงเครื่องบินขับไล่ของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า Mitsubishi FX หรือ F-3 นะครับ โดยที่ญี่ปุ่นอธิบายว่า F-3 เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 6 ที่กำลังพัฒนาให้กับกองกำลังป้องกันทางอากาศของญี่ปุ่น และเป็นเครื่องบินรบสเตลท์ลำแรกที่จะมีการพัฒนาขึ้นภายในประเทศญี่ปุ่น โดยที่มันจะเข้ามาแทนที่ Mitsubishi F-2 ภายในกลางปี 2030 นะครับ และในช่วงปี 2020 Mitsubishi ได้รับเลือกให้เป็นผู้พัฒนาหลัก การกดไลค์คนละ1ไลค์ของเพื่อนๆ ก็ถือเป็นการสนับสนุนช่องเราโดยตรง เพราะงั้นอย่าลืมกดไลค์กันนะครับ Mitsubishi FX จะถูกพัฒนาร่วมกับ 2 ประเทศ คือราชอาณาจักรและอิตาลีนะครับ เพราะในวันที่ 9 ธันวาคม ปี 2022 ได้มีการประกาศว่าทั้ง 2 ประเทศนี้จะเข้ามาพัฒนา F-3 ร่วมกัน โดยที่ Mitsubishi จะเป็นผู้ผลิตหลักนะครับ และการหาเครื่องยนต์ ส่วนราชอาณาจักรและอิตาลีจะเป็นผู้จัดหาระบบอิเล็กทรอนิกส์และการจัดการเครื่องบินที่รวมถึงการพัฒนาขีปนาวุธซึ่งมีรายงานว่าภายในปี 2024 รายละเอียดการพัฒนาและการแบ่งปันต้นทุนแต่ละบริษัทจะถูกเปิดเผยให้ชัดเจนยิ่งขึ้น หลังจากนั้นนะครับ การผลิตจะเริ่มขึ้นในช่วงปี 2030 โดยที่เครื่องบินลำแรกจะถูกนำไปใช้งานในปี 2035 แต่นอกจากนี้นะครับก็มีโครงการที่ญี่ปุ่นจะพัฒนาร่วมกับสหรัฐ ซึ่งได้จัดหางบประมาณในปี 2023 ที่เป็นสำหรับเครื่องบินไร้คนขับที่จะทำภารกิจร่วมกับ F-3 นะครับ การก่อตั้งโครงการ FX ที่ญี่ปุ่นก่อตั้งโครงการนี้นะครับ เป็นเพราะว่าในช่วงเวลานั้นสหรัฐอเมริกาได้สร้าง F-22 Raptor ขึ้นมา ซึ่งญี่ปุ่นมีความสนใจกับ F-22 Raptor แต่ทว่าสหรัฐอเมริกาไม่ขาย F-22 Raptor ให้กับญี่ปุ่น หลังจากนั้นนะครับ ญี่ปุ่นก็หันมาพัฒนาเครื่องบินที่มีอยู่ในประเทศตัวเอง ในช่วงปี 2009 จนถึงปี 2010 กระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นนะครับ ได้ทำการศึกษาวิจัยพัฒนาเครื่องบินขับไล่ในอนาคตที่จะมาแทนเครื่องบิน F-2 ของญี่ปุ่น ซึ่งการวิจัยนี้นะครับมีความต้องการที่จะให้เครื่องบินขับไล่มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ในปัจจุบัน และประสิทธิภาพของมันต้องมีระบบเรดาร์ขั้นสูงที่สามารถตรวจจับเครื่องบินสเตลท์ของฝ่ายศัตรูได้ และสามารถรับข้อมูลการกำหนดเป้าหมายจากแพลตฟอร์มอื่นได้ ที่ไม่ว่าจะเป็นโดรนเครื่องบินรบเรดาร์เตือนภัยที่จะทำให้มันมีประสิทธิภาพในการรับข้อมูลได้เร็วขึ้น และมันจะต้องมีคุณสมบัติในการพรางตัวด้วย ซึ่งรวมถึงการออกแบบเครื่องยนต์ใหม่ที่จะต้องทรงพลังมากขึ้น ญี่ปุ่นก็ได้สร้างเครื่องบินทดสอบที่อยู่ในโครงการของ FX นะครับ คือ Mitsubishi X2 Shinshin โดยที่เป็นการทดสอบเทคโนโลยีที่จะเป็นการพัฒนาต่อไปใน F-3 Mitsubishi X2 นะครับทำการบินครั้งแรกในปี 2016 และเสร็จสิ้นในปี 2018 หลังจากนั้นในปี 2019 เริ่มการทดสอบการบินกับระบบเซ็นเซอร์ที่อัปเกรดใหม่ โดยจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ที่นำไปใช้กับ FX มันถูกทดสอบกับเครื่องบิน F-2 นะครับ และผลก็ออกมาดีด้วย โครงการ FX นะครับ คาดว่าจะใช้เวลา 15 ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ F2 เริ่มปลดระวาง กระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นนะครับ ให้ความสำคัญ 5 ประการในการพัฒนาโครงการ FX ข้อที่ 1 นะครับ จะต้องมีศักยภาพทางอากาศที่เหนือกว่าขับไล่ยุคที่ 5 ข้อที่ 2 การขยายขีดความสามารถด้วยการนำเทคโนโลยีรุ่นต่อไปมาใช้ได้ ข้อที่ 3 ความสามารถในการปรับเปลี่ยนและอัปเกรดซอฟต์แวร์ในแพลตฟอร์มต่างๆ ข้อที่ 4 FX จะต้องมีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมของญี่ปุ่น และข้อที่ 5 ราคาประหยัด ในปี 2019 กระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นประกาศว่าการพัฒนาเครื่องบินสเตลท์จะเริ่มขึ้นในปลายปี 2020 ในช่วงปี 2019 นะครับ มีการจัดสรรเงินที่มีมูลค่าประมาณ 11,100 ล้านเยน และงบในปี 2020 มีมูลค่า 28,000 ล้านเยน ที่ใช้ในโครงการ FX นะครับ ในปี 2020 จากงบประมาณทั้งหมดที่มีมูลค่า 16,900 ล้านเยน คิดเป็น 60% ถูกใช้สำหรับการวิจัย และงบอีก 40% นะครับ หรือประมาณ 11,100 ล้านเยน จะใช้สำหรับการเปิดตัวโครงการทั้งการออกแบบและแนวคิดทำให้ในปี 2020 มีการเปิดเผยแนวคิดการออกแบบเครื่องบินรบสเตลท์หรือ FX นะครับ ที่จะเป็นเครื่องบินขับไล่2เครื่องยนต์ที่ถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพทางอากาศที่เหนือกว่า โดยที่ญี่ปุ่นจัดให้ FX เป็นขับไล่ยุคที่ 6 การออกแบบ FX มันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า F-22 Raptor นะครับ ซึ่งมันก็ได้รับฉายาด้วย นั่นก็คือ Godzilla และขนาดที่ใหญ่ของมันจึงทำให้ FX มีพิสัยการบินที่ไกลมาก และสามารถบรรทุกได้มากขึ้น อุปกรณ์เทคโนโลยีที่มีการทดสอบในรุ่น X2 มันจะถูกนำไปใช้กับ FX รัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นกล่าวว่า FX จะมีประสิทธิภาพในเครือข่ายที่แข็งแกร่งที่สำคัญนะครับ มันจะบรรทุกขีปนาวุธได้มากกว่า F-35 การออกแบบแนวคิดของ FX ออกแบบด้วยระบบจำลองดิจิทัล 3 มิติ โดยที่การออกแบบนะครับจะถูกอิงตามฟังก์ชันที่มีการกำหนดไว้ โดยที่จะมีการติดตั้งในเครื่องจำลองการบินนะครับ ซึ่งรวมถึงรูปแบบการรบที่พัฒนาโดยฝ่ายวิจัยทางเทคนิคเกี่ยวกับอุปกรณ์การบิน และระบบสเตลท์ที่จะรวมถึงเครื่องยนต์ของ FX นะครับที่มีการจำลองแบบดิจิทัล หลังจากนั้นนะครับนักบินของญี่ปุ่นจะทำการทดสอบ เพื่อทำการประเมินประสิทธิภาพและการปรับปรุง นักบินของกองทัพนะครับจะจำลองการรบทางอากาศด้วย ถ้าเราเปรียบเทียบ FX กับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นนะครับ ระบบที่มีอยู่ในเครื่องบินขับไล่นะครับก็คือไฮดรอลิก แต่ FX จะใช้ระบบไฟฟ้าแทบทั้งหมด เพราะจากการประเมินนะครับ เหตุผลที่นำระบบไฟฟ้ามาใช้แทนไฮดรอลิก มีผลมาจากความซับซ้อนในการออกแบบเครื่องบินสเตลท์นะครับ เพราะการออกแบบโครงสร้างของเครื่องบินจะต้องคำนึงถึงช่องเก็บอาวุธด้วย เพราะการติดตั้งท่อไฮดรอลิกอาจจะเกิดปัญหาในการออกแบบ แต่การที่นำระบบไฟฟ้ามาใช้นะครับ มันสามารถแก้ปัญหาให้ FX ได้ เพราะมันจะมีแค่สายไฟเท่านั้น ข้อดีที่นำระบบไฮดรอลิกออกไปนะครับ มันสามารถลดน้ำหนักของ FX ได้ทำให้ FX จะมีความเร็วที่สูงขึ้น ระบบไฟฟ้าของ FX นะครับ จะถูกนำมาใช้ในระบบเบรกใต้ท้องเครื่องบินและล้อของมันนะครับ เพื่อให้ได้โครงสร้างของเครื่องบินที่มีน้ำหนักเบา FX จะใช้เทคโนโลยีการผลิตการออกแบบต่างๆ ที่จะทำให้มันมีน้ำหนักเบาที่สุด โดยที่จะไม่ใช้ตัวยึดกับโครงสร้างของ FX แต่จะเป็นการยึดวัสดุคอมโพสิตเข้าด้วยกันในรูปแบบกาวนะครับ ซึ่งวิธีนี้จะถูกเรียกว่าโครงสร้างแบบผสมผสานไร้ตัวยึด และ FX จะมีเทคโนโลยีป้องกันความร้อนที่มีการติดตั้งไว้รอบเครื่องยนต์เพื่อให้สามารถใช้วัสดุโลหะผสมอลูมิเนียมได้ ซึ่งรวมถึงโพลิเมอร์ผสมคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อเป็นการลดน้ำหนักนะครับ เทคนิคการวิเคราะห์โครงสร้างประสิทธิภาพสูงทำให้มีความแม่นยำเกี่ยวกับโครงสร้างของ FX ที่ไม่ว่าจะเป็นแบบจำลอง การออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์ มันยังทำให้สามารถรู้ข้อมูลข้อเสียของ FX ได้ ถ้าเรานำมาเปรียบเทียบกับ F2 ที่มีโครงสร้างและวัสดุแบบ CFRP เพื่อลดน้ำหนักโดยรวมของ F2 แต่มันจะใช้ได้เฉพาะแผ่นด้านหลังของปีกเท่านั้น และจะมีตัวยึดทั่วแผ่นปีก เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกับ FX นะครับ โครงสร้างและวัสดุที่นำมาเชื่อมกันในรูปแบบกาว ที่ครอบคลุมลำตัวของเครื่องบินทำให้การวิจัยพบว่าการออกแบบใหม่สามารถลดน้ำหนักโครงสร้างทำให้ FX สามารถลดมวลของโครงสร้างได้ 11.6% และ 66% ลดชั่วโมงในการทำงานของนักบินได้ 66% นะครับสำหรับกลางลำตัวของเครื่องบิน และติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันความร้อนให้กับ FX ที่จะเป็นระบบถ่ายเทความร้อนขนาดเล็กด้วยของเหลวนะครับ อุปกรณ์การบินของ FX เพื่อการตรวจจับเครื่องบินสเตล FX จึงมีการใช้ระบบเซ็นเซอร์เรดาร์คือเรดาร์ array ที่สแกนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เซ็นเซอร์ความถี่วิทยุแบบ passive และกล้องอินฟราเรดนะครับ ระบบเรดาร์ array และเซ็นเซอร์ RF นะครับ ใช้ด้วยแกลเลียมไนไตรด์เพื่อปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบเรดาร์ที่จะมีการติดตั้ง อาจจะเป็นระบบเดียวกันที่ใช้กับ F2 นะครับ และมีลักษณะที่คล้ายกับเรดาร์ที่ติดตั้งกับ F-35 ของสหรัฐอเมริกา ระบบป้องกันตนเองของ FX มันจะมีระบบวิทยุเพื่อต่อต้านภัยคุกคามที่เข้ามา ที่ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ ระบบนี้นะครับจะทำหน้าที่ ESM และ ECM ซึ่งมันจะแจ้งเตือนภัยคุกคาม โดยที่มันจะปล่อยคลื่นวิทยุรบกวนนะครับ เสาอากาศ ESM มันถูกติดตั้งไว้ตามปีกและช่วงท้ายของเครื่องบิน เพื่อลดหน้าตัดเรดาร์ FX จะมีท่ออากาศที่โค้งและงอได้ และการติดตั้งช่องเก็บอาวุธภายใน ตัวดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จะถูกนำไปใช้กับท่ออากาศและเครื่องยนต์เพื่อลดปริมาณการสะท้อนของเรดาร์ อุปกรณ์ดูดซับเรดาร์มันทำมาจากวัสดุคาร์บอน ตัวดูดซับเรดาร์นี้นะครับมีประสิทธิภาพลดค่า RCS เมื่อมีเรดาร์ของฝ่ายศัตรูตรวจจับนะครับมันสามารถลดค่า RCS ได้ประมาณครึ่งหนึ่งการติดตั้ง metamaterial นะครับก็สามารถสะท้อนคลื่นวิทยุได้ metamaterial ประกอบไปด้วยวัสดุต่างๆ ส่วนประกอบก็จะเป็นโลหะขนาดเล็กนะครับ รวมถึง dielectric และการลดปัญหาไม่ให้มีการตรวจจับเรดาร์ที่ปล่อยมาจากเรดาร์ของ FX FX จึงใช้การตรวจจับแบบ passive เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ และมีโปรแกรมเซ็นเซอร์ที่ควบคุมการปล่อยเรดาร์เพื่อลดการตรวจจับเรดาร์ของ FX ได้ยากขึ้น อุปกรณ์ภายในห้องนักบินนะครับ จะมีจอแสดงผลที่ติดกับหมวกของนักบิน และจะมีกล้องสองตา จอแสดงผลหลายสี ซึ่งก็มีระบบจดจำเสียงด้วย และระบบเสียงสามมิติ การใช้เทคโนโลยีของ FX นะครับ มีการติดตั้งเสาอากาศสเตลแบบพลาสมาเพื่อเบี่ยงเบนคลื่นวิทยุ เสาอากาศพลาสมามันสามารถสร้างพลาสมาขึ้นมาได้ชั่วคราว ที่สามารถเปลี่ยนคุณสมบัติผ่านการควบคุมไฟฟ้า ในขณะที่มีการใช้งาน เสาอากาศนี้นะครับ มันก็ยังสามารถรับการสื่อสารได้ด้วย เครื่องเจ็ตของ FX ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนา FX จะถูกติดตั้งเครื่องยนต์ FX9 จำนวน 2 เครื่อง ในช่วงปี 2018 นะครับ ที่สร้างแรงขับได้ประมาณ 11 ตัน หรือ 107 กิโลนิวตัน แต่ก็อาจจะมากกว่านั้นที่มีแรงขับมากถึง 15 ตัน หรือ 147 กิโลนิวตัน ซึ่งมันก็สามารถสร้างแรงขับได้มากกว่านี้ ด้วยการเผาไหม้ช่วงท้าย การออกแบบเครื่องยนต์นะครับ มันสามารถปรับแรงขับได้ที่ขึ้นกับความต้องการของนักบิน เป้าหมายสูงสุดของมันนะครับ มีความต้องการให้ FX9 ทำแรงขับได้ 20 ตัน หรือ 196 กิโลนิวตัน และเครื่องยนต์ของ FX จะมีขนาดที่เล็กกว่าที่ใช้กับ F2 ประมาณ 30%ซึ่งมันจะมีลักษณะเพรียวบาง เพื่อการ stealth ของ FX ที่ดีขึ้น มันมีหัวฉีดเวกเตอร์แรงขับแบบ 3 มิติ ซึ่งทำให้มันมีความคล่องตัวสูง ซึ่งมันก็ยังหมุนได้ทุกทิศทางที่เบี่ยงเบนแรงขับได้ประมาณ 20 องศาของเส้นรอบวง ในปี 2021 นะครับ ญี่ปุ่นและราชอาณาจักรทั้งสองประเทศนะครับ จะสร้างเครื่องยนต์ต้นแบบขึ้นมา ที่จะถูกใช้กับ FX และในปี 2022 ผู้ผลิตจากอิตาลีนะครับ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเครื่องยนต์ ระบบอาวุธ ขีปนาวุธต่อต้านเรือ AS-3M ได้รับการพัฒนาเพื่อการใช้งานสำหรับ FX นะครับ และ FX ติดอาวุธตรวจจับความร้อนและความถี่วิทยุรวมถึงการติดตามจากเรดาร์ของ FX นะครับ นอกจาก FX นะครับ ญี่ปุ่นเองมีแผนที่จะเปิดตัวเครื่องบินรบไร้คนขับ ที่สามารถปฏิบัติการร่วมกับ FX ได้ ซึ่งโดรนจะมีลักษณะคล้ายกับโครงการ XQ58 โดยที่มันจะถูกสร้างขึ้นมา 2 รุ่น ซึ่งมันจะทำงานต่างกัน โดรนรุ่นที่ 1 มันจะติดตั้งเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่ตรวจจับเป้าหมาย ที่จะทำหน้าที่ในการโจมตี และยังสามารถเปลี่ยนทิศทางขีปนาวุธที่จะเข้ามาหา FX ได้ คาดว่าโดรนทั้งสองลำนะครับ จะได้รับการพัฒนาให้เสร็จสมบูรณ์ในช่วงปี 2030 ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และถ้าข้อมูลผมผิดพลาดเพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะ เจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ